คงต้องหลงรักเธอแน่
เราได้เกิดแล้ว
เลย
ชิลจัด
ใจเจ้าเอ๋ย
เดินร้องเพลงด้วยชิลเกิน
<laughs> ร้องเพลงของขวัญนะ
ถ้าคิดถึงแล้วก็
โอ้ปิดประตูปิดประตู
รัก เย้ กลับมาแล้วทุกคน
โอ้
ขอเลือดหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เนี่ย
วิ่งแล้ว
ทำไมไม่เข้าห้องกัน
มันวิ่งไปไม่ได้
อย่างน้อย